ขึ้นมาความรู้ก็รู้สับลงไป เหมือนลูกสูบในเครื่องยนต์โผล่ขึ้นมา หัวเทียนก็สปาร์กไฟลงไปหัวฉีดก็ฉีดลงไปลูกสูบก็อัดขึ้นมาทุกครั้งเครื่องยนต์จึงติด อันนี้ก็เหมือนกัน เมื่อเรารู้ความคิดโผล่ขึ้นมาเรารู้ความคิดความคิดก็ดับทันที นานๆเข้าไม่คิดอะไรเลย พอแต่จะคิดเราก็รู้ มันก็เลยหยุดกันจึงบอกว่าสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ เมื่อเกิดสัมโพธายะแล้วก็นิพพาน นิพพานนี่ไม่ได้แปลว่าตายนะ นิพพานนั่นก็แปลว่าดับแปลว่าเย็นความคิดนี้ก็ดับไปเย็นไปนี่ท่านจึงบอกว่า อภิญญายาเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง สัมโพธายาเป็นไปเพื่อความรู้พร้อม เปิดอ่านดูในธรรมจักรปวัตตนสูตรในหนังสือธรรมวัดเราเมื่อกลับไปถึงห้องถึงกุฏิ หลังจากสัมโพธายาก็นิพพานายะสัมวัตติเป็นไปเพื่อนิพพาน นิพพานน้อยๆเขาเรียกว่าสมยายิกะนิพพานตังคณิกะนิพพานคือความดับเย็นลงชั่วขณะชั่วขณะชั่วขณะที่เรารู้ทัน ถ้ารู้มากๆเข้ามันก็โผล่ขึ้นมาไม่ได้มาถึงตอนนี้จะสดชื่นมาก ความสงบไม่ต้องเรียกหามาเอง เมื่อเรารู้เข้าทันแล้วมันก็ดับไปดับไปทีนี้จิตก็สงบเอง นี่จึงบอกว่าเอาความรู้นำหน้า วิปัสสนานำหน้าวิปัสสนังปุพพังคมังสมถัง ภาเวติ วิปัสสนานำหน้าไปก่อนเจริญความรู้นำหน้าไปก่อน สมถะจะเกิดขึ้นมาตามหลังคือความสงบ เมื่อเรารู้มันจนมันคิดไม่ได้มันก็สงบ มาถึงตรงนี้สดชื่นมาก ไม่กลัวความคิด มีความกล้าเป็นที่สุด มึงคิดมาอีกแม่กูสิฮือมึงในบัดนั้นนะจิตใจมันท้าทายเลย มันอยากจะให้คิดเพราะไอ้ตัวรู้มันจ้องรู้อยู่เอาไปมานางโจโรอยู่คือจังคนโง่นี่ เบิดมือคิดได้นึกอยู่ 2-3 เทื่อนับก็ได้ หัวมันโง่บ่กูนี่คือมันฉลาดเนาะมันบ่แม่นโง่ดอกมันฉลาดอยู่มันหูอยู่ ถ้ามาถึงตนนี้จะรู้สึกตนเองเหมือนคนโง่ เพราะมันรู้ทันเลยมันไม่ได้คิดอะไร พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า อัตถิ ภิกขเวอิมัสสะสัญญาคตัสสะอุตริงนิสรนันติ แปลว่าภิกษุมีอยู่นะ การที่จิตของเธอจะสลัดสัญญา อันเป็นที่ตั้งแห่งสังขารทุกอย่างสูงออกไปมีอยู่ อัตถิแปลว่ามี สัญญาคตัสสะอุตริง นิสรนันตินิสรนันนิสรณะแปลว่าสลัดออกไป สัญญาที่เป็นเครื่องมือให้สังขารปรุงให้เกิดทุกข์ จิตมันจะสลัดทิ้งเหมือนใบบัวใบบอน ไม่มีน้ำ น้ำมาตั้งอยู่ไม่ได้ไหลหนีหมด มันจึงเป็นนิโรธได้ นิโรธนี่ พวกเราแปลง่ายๆตามครูบาอาจารย์ท่านแปลว่าดับ จริงๆนิโรธนี่ไม่ใช่แปลว่าดับนะ ถ้าจะไปแปลอย่างเรานี่ก็เดี๋ยวครูบาอาจารย์ท่านจะด่าหัวเอา พ่อผมไม่ได้เป็นมหา นิเป็นอภาวะธาตุแปลว่าไม่มี โรทะโรทะนี่แปลว่าขอบเขื่อนกั้น ขอบเขื่อนหรือว่าเครื่องกั้น นิโรธะแปลว่าจิตไม่มีอะไรเป็นขอบเป็นเขื่อนเป็นเขตกั้นเอาความทุกข์ไว้เอาปัญหาไว้มีอะไรเกิดขึ้นกับอะไรนี้หมดมันก็เลยเป็นนิโรธ ท่านก็ไม่รู้จะแปลอย่างไรก็เลยแปลว่าดับทุกข์ ไม่ผิดดอกแต่ก็ไม่ถึงกับถูก 100% ถ้าจะแปลอย่างที่ผมว่านี่มันก็ยังหาคำศัพท์ที่ชัดเจนกำกวมยาก ให้มันอมความได้ชัดเจนได้ยากก็เลยแปลว่าดับทุกข์นิโรธแปลว่าดับ จริงๆแล้วนิโรธแปลว่าไม่มีอะไรขอบเขตขังเอาความทุกข์เอาปัญหาไว้มันไหลนี้หมดจิตนี้เหมือนใบบัวใบบอน ไม่มีขอบเขตกั้นเอาน้ำไว้ พอน้ำตกลงมาก็ไหลนี้หมด นี่มันเป็นอย่างนี้การเจริญสมาธิถ้าเอาทำสมาธิสงบ ไปถึงอัปปนาสมาธิไม่ได้ก็จงทำเจริญปัญญามากๆเดี๋ยวความสงบจะตามหลังมา นี่เป็นทางมวยใหม่ สำหรับผู้ใดคิดว่าท้อสู้ไม่ไหว มันไม่สงบอย่าไปสนใจกับความสงบแต่จงสนใจกับปัญญากับความรู้มากๆเดี๋ยวสงบจะมาหาเอง เหมือนกับเราหนักอยู่ในบ่าเราหาของ อย่าไปสนใจกับความเบาจงวางหาบลง เมื่อเราวางหาบลง ความเบาวิ่งมาหาเอง ไม่ได้นบไม่ได้ไหวไม่ได้อ้อนวอนเทวดาฟ้าดินสาธุขอให้ข้าพเจ้าเบาๆเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขา ขอให้ลูกช้างหายหนักขอให้ลูกช้างจงเบา โยนหาบทิ้งลงไป ไม่ต้องไปไหว้หาใครมันจะเบาเองนี่ชั้นใดก็ชั้นนั้น เอาเลยเนาะวันนี้สมควรแล้ว เวลาเข้ามาทุ่มหนึ่งแล้วผมนั่งมาตั้งแต่บ่าย 3 โมง ยังไม่ได้พลิกไปไหนเลยขอให้ท่านทั้งหลายช่วยกันสวดมนต์ ต่อไปผมจะได้ไปเปลี่ยนอิริยาบถไปทำกายภาพ ตั้งแต่บ่าย 3 โมงมาถึง 7 โมง กี่ชั่วโมงแล้วนี่4 ชั่วโมงแล้วนั่งมานี้ ขอความเจริญงอกงามในอริยญาธรรม สัมมาทิฏฐิอันสูงสุดที่จะนำเราออกจากทุกข์ ในวัฏสงสารจงบังเกิดมีงอกงามในจิตในใจในขันธสันดาน ของภิกษุสงฆ์องค์สามเณรและอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ด้วยอำนาจแห่งธรรมที่เราประพฤติปฏิบัติมาโดยทั่วกันทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนเทอญ